มาเรียนก่อนก็ได้ครับแล้วค่อย ถ้าโยมมาค่อยไป นะ วันนี้เรามาขึ้น นิสสัคคียปาจิตตี นะเป็นกองอาบัติปาจิตตีเหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็มี จำแนกออกมาว่า ต้องปาจิตตีล้วนๆนะปาจิตตีล้วนๆนั่นนะมีบัญญัติไว้ 92 สิกขาบท ที่เป็นปาจิตตีล้วนๆทีนี้นิสสัคคียปาจิตตีก็คือ เป็นปาจิตตีด้วยแล้วก็สิ่งของวัตถุนั้น ต้องสละด้วยถึงจะแสดงอาบัติได้หายตกนะครับ หมายความว่าถ้า ยกเช่นจีวร ได้รับจีวรมาไตรหนึ่ง ไม่ทำการอธิษฐาน ไม่ทำการวิกัปไว้ ล่วงเลย10 วันไปก็เป็นจีวรไตรนั้นก็เป็น นิสสัคคียปาจิตตี ต้องเสียสละแล้วก็แสดงอาบัติอย่างนี้นะครับ นี่คือ มีอาบัติมีทั้งหมด30สิกขาบทสำหรับวัตถุสิ่งของที่ต้องสละแล้วแสดงอาบัติปาจิตตีอันนี้เรียกว่า ไม่ใช่ปาจิตตีล้วนๆนะแต่ว่าต้องมีสิ่งของสละก่อนแล้วค่อยแสดงอาบัติแต่ว่าเป็นปาจิตตีเหมือนกัน นะส่วนปาจิตตี92เนี่ยอยู่หลังสิกขาบทเนี่ยอยู่หลัง30สิกขาบทเนี่ย นะก็จะเป็นอย่างเช่นภิกษุผ้าของเขียวตัดต้นไม้เป็นต้นเนี่ยเป็นปาจิตตีเลยไม่ต้องมีอะไรมาสละเหมือนกับ30สิกขาบทนี้ ครับ เรามาดูกันแล้วกัน นิสสัคคียะ เริ่มวรรคแรก เริ่มวรรคแรกเป็น เกี่ยวกับจีวรก่อนนะครับ นะ ตอนนี้ได้มีจีวรจีไตจีพื้นกันแล้ว
มีผืนเดียว
พื้นเดียว มีสังฆติไหม ผ้าสังฆติผ้าห่มซ้อนผ้ากันหนาวนะครับ สบง มีกี่ผืนละ
มีสองผืน
สองผืน ได้ทำการ อธิษฐานไว้ได้ทำการ วิกัปปินทุอะไรเรียบร้อยแล้ว
อีกผืนหนึ่งยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ทำก็หมายความว่ายังไม่ได้ทำปินทุ
ครับ
แต่ว่าอธิษฐานไว้แล้ว
ยังไม่
นะถึง10 วันหรือยัง ยังไม่ถึงนะ สิกขาบทแรกเนี่ย เกี่ยวกับ การเก็บจีวรไว้ เก็บจีวรไว้ได้ อย่างยิ่งก็10 วันนะครับเกินกว่านั้น เนี่ยไม่ได้อธิษฐานไม่ได้วิกัปไว้เนี่ย เกินวันที่11ราตรีที่11ขึ้นไปก็จะเป็นอาบัตินิสกิยปาจิตตี แต่ก็ ท่านอนุญาตให้ใช้10 วันโดยขณะที่ได้จีวรมาใหม่เนี่ยยังไม่ต้องทำการอธิษฐาน ยังไม่ต้องทำการ วิกัปไว้ก็ได้แต่ให้ใช้ไปก่อนนุ่งห่มไปเลยนะถึงวันที่10แต่ในวันที่10ก็ต้องอธิษฐานแล้ว อย่าปล่อยให้อรุณที่11ขึ้นมาโดยที่ยังไม่อธิษฐานแต่ช่วง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย ยังไม่อธิษฐานก็ได้อนุญาตให้ใช้ไปก่อน นะฮะ นั่นก็จะไม่มีอาบัติ แต่ก็ การจะใช้จีวร ถ้าจะเป็น สำหรับนุ่งก็คือสบงใช้ผ้านุ่งห่มก็คือจีวร อุตราสงกับสังกติใช้ห่มทีนี้มันจะมีอีกว่า ต้องปินทุด้วย ผืนไหนที่จะนุ่งจะห่ม ชุดไหนที่จะนุ่งจะห่มเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ต้องทำการอธิษฐานแต่ว่ามันต้องมีการพินทุไว้ก่อนต้องมีการพินทุ นะ ก่อนที่จะนุ่งจะห่มเนี่ยถ้าเป็นผ้าผืนใหม่ๆมาเนี่ย เราใช้ได้เลยห่มได้เลย10 วันใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะห่มจะต้อง พินทุก่อน นะฮะมันมีการพินทุเข้ามาเสริมด้วย นะฮะถ้าไม่พินทุก่อนแล้วก็ไม่นุ่งห่มเนี่ยก็จะมีอาบัติอีกเหมือนกันอาบัติปาจิตตีด้วย นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นนิสกิยะ แต่ว่าเป็นปาจิตตีล้วนๆซึ่งเรียกว่าใช้จีวรยังไม่พินทุยังไม่ทำจุดไว้ นะเพราะนั้นเราจึงเอามาใช้ร่วมกันกับไอ้ปาจิตตีล้วนๆกับปาจิตตีที่เป็น นิสกิยะเนี่ยนะครับ นะ ถ้าได้ไตรจีวรมาใหม่ ถ้ายังไม่ใช้ก็เก็บไว้ในตู้เลย ก็นั้นก็ไม่ต้องพินทุก็ได้ ไม่ต้องคลี่ออกมาพินทุเพราะว่ายังไม่ได้เอามาห่มแต่ว่า มันจะต้องเกินราตรีแน่นอนเพราะว่าเราต้องเก็บไว้ใช้ในปีต่อไปอย่างนี้นะ มันก็อยู่ได้แค่10 วันวันที่11ก็ต้องถ้าไม่อธิษฐานไม่ วิกัปก็ต้อง ล่วงราตรีไปก็จะเป็นนิสกิยปาจิตตีแต่ฉะนั้น จึงไม่ต้องพินทุก็ได้แต่ว่าให้อธิษฐานไว้ ถ้าพื้นไหนที่จะใช้นุ่งห่มในทันทีเนี่ย นะ ก็ ต้องพินทุก่อน แต่ยังไม่ได้อธิษฐานก็ได้ให้ใช้เป็นจนถึงวันที่10ก็ได้ เรื่องนี้ก็ เกี่ยวกับ ภิกษุทั้งหลาย โดยเฉพาะพระฉัพพคี นะ ได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าได้อนุญาตไตรจีวรแก่ภิกษุ นะอนุญาตไตรจีวรก็คือสบง อุตราสงฆ์คือผ้าจีวรเนี่ย นะแล้วก็สังฆาตินะครับชื่อจีวรจริงๆชื่อผ้าห่มของเราเนี่ย ชื่อของเขาชื่อว่า อุตราสงฆ์ ภาษาบาลี
แปลว่าอะไร
เป็นผ้าห่ม
พระอาจารย์ผมถาม อย่างถ้าเรา สบงถ้าเราถอดแล้วแล้วเราจะเอากลับมาใส่ก็ต้องกินทูปใหม่
ไม่
เอาแค่ครั้งแรก
แค่ครั้งแรกครั้งเดียว
ต่อไปครั้งต่อไปก็อธิษฐานอย่างเดียว
อธิษฐานอย่างเดียวครับ หรือว่าถ้ามัน จุดมันจางไปก็ ทำใหม่ก็ได้ อธิษฐานใหม่ ทำใหม่ก็ได้เพื่อจะให้รู้เพราะว่าทำไมถึงต้องพินทุเพราะว่า เรื่องมันเกิดว่าไปหลงไปตาใกล้กันมันหลงกัน ไปแย่งไปหยิบของก็ใช่เข้าใจว่าเป็นของตัวเองเพราะว่ามันทำเหมือนกันอย่างนี้หรือว่า สมัยก่อนยังไม่ได้ทำเนาะยังไม่ได้ทำมันตากยังไม่ได้ทำพินทุเลยนะ ไปตากใกล้กันมันหลงคิดว่าเป็นของตัวเองก็เอามาใช้ คนที่จำของตัวเองได้เฮ้ยท่านเอาของผมไปใช้ทำไม นะอย่างเงี้ยก็โจทย์ขันกันบางทีโจทย์กันเป็นถึงปาราชิกเลยว่าขโมยผ้าเขามาใช้ นะเพราะว่า มันไม่มีจุดนี่มันเหมือนกันหมดเลยนะสีก็สีเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยอนุญาตให้ทำจุดไว้เพื่อเป็นที่สังเกต นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อธิบายว่า ทำให้จุดเดียวเนี่ยแหละไม่ใช่มี3จุดนะ จุดเดียวนั่นแหละเท่าแววตานกยุงอ่ะจุดไม่แววตาเหมือนกับตาดำของเราเนี่ยของตาดำของเรามันใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าของแววตานกยุงก็จะเล็กๆนิดหนึ่งจุดเดียวที่มุมผ้าเพราะภิกษุ100รูป ทุกรูปก็จุดที่มุมผ้ามุมเดียวเนี่ย บอกว่ามันยิ่งจำยากซะอีกเพราะมันเหมือนกันหมดเพราะพินทุก็พินทุเหมือนกันนี่ <laughs> นะแต่ว่าท่านก็บอกว่า ต้องพินทุเพื่อเป็นที่สังเกตไอ้คำพินทุเนี่ย สาเหตุที่ต้องพินทุก็คือไว้เป็นจุดสังเกตว่าเราจะไม่หลงกันอ๋อผมทำอยู่มุมนี้นะ เพราะว่าจีวรมันก็มุมมันก็เหมือนกันนั่นแหละมันก็ไม่ต่างกันอีกนั่นแหละแต่ว่าท่านก็อนุญาตให้เป็นจุดสังเกตกันแล้วกัน
อาจจะเป็นที่ลักษณะของมุมได้แต่
บางทีอาจ
แล้วก็มุมไม่เหมือนกัน
จะเล็กก็ได้บางทีอาจจะวงเล็กแต่ว่าก็ไม่ใหญ่เท่าไม่ใหญ่ไปกว่าแววตานกยุงอาจจะคนก็อาจจะเล็กนิดเดียวก็ได้อ๋อของผมเล็กอันผมใหญ่
อันนี้ ใหญ่ไปเลย
อันนี้ใหญ่ไปอย่างนั้นก็จำได้เห็นไหมใหญ่
แต่ถ้าเป็นคนทำเองก็จำได้ว่า
ใช่ใช่อันนี้คนทำเองก็จะทำผมทำใหญ่ๆไว้เนี่ยเห็นไหมใหญ่ๆเลย ใหญ่กว่าแววตานกยุงอีกอันนี้ของผมเล็กๆอ๋อนี่ก็จำได้อย่างนี้เป็นที่สังเกตนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้กัปปะพินทุก่อน เอาละโดยสมัยต่อมาภิกษุฉัพพคีได้ทราบว่าพระองค์ได้ประทานอนุญาตไตรจีวรแก่ภิกษุ นะภิกษุเหล่านั้นก็เลย รับจีวรไม่มากนะมีจีวรไม่มาก โยมก็มีศรัทธาอยู่แล้วจ้องที่จะถวายพระอยู่แล้ว นะ ทีนี้ภิกษุเหล่าเนี้ย มีไตรหนึ่งห่มเข้าบ้าน อีกไตรหนึ่งสำหรับใช้ในอารามอีกไตรหนึ่งก็ อีกชุดหนึ่งก็เอาไปไว้สรงน้ำอย่างเงี้ยก็แสดงว่าใช้เปลืองมาก นะ ใช้วันหนึ่ง 3-4 ชุดอะนะครับ ภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายรังเกียจใคร่ต่อสิกขาก็เพ่งโทษติเตียนพลธนา ว่าทำไมภิกษุเหล่านี้ จึงใช้จีวรเกินสำรับเกินประมาณเกินความจำเป็น พระเจ้าได้ทราบข่าวก็เลยเรียกมาถาม สอบถามว่าเป็นจริงดังนั้นว่าพวกข้าพระองค์ใช้อย่างนั้นจริงๆก็ทรงติเตียนนะครับว่าไม่เหมาะไม่สมควรการทำอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่กิจของสมณะไม่ควรทำใช้ไม่ได้เป็นต้นนะครับแต่ก็ เป็นพระบัญญัติขึ้นมาว่าภิกษุใด ทรงอติเรกจีวร เป็นนิสกิยปาจิตตี อันนี้บัญญัติแรกนะแต่ยังไม่ถือเอาเป็นบัญญัติแรกตอนนี้มันมีเรื่องราวมาอีกนะพระองค์ก็จะทรงทำให้มันหย่อนขึ้นให้มันหย่อนลงก็ได้ให้มันตึงขึ้นก็ได้แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ ความเห็นชอบของหมู่คณะสงฆ์ของ ความพร้อมเรียกว่าบัญญัติ10ประการนะครับอันนี้ การทรงจีวรเนี่ยมันไม่ได้ขัดขวางมันไม่ได้เป็นอกุศลนะมันไม่ได้เป็นบาป แต่มันเป็นแค่ ผิดพระวินัยเฉยๆนั่นก็เลย อนุญาตที่จะให้ บัญญัติต่อมาจึงเป็นบัญญัติที่จะหย่อนลงมาก็ได้แต่บอกถ้าว่า ถ้ามันเป็นบาปอกุศลเนี่ยก็จะบัญญัติให้ตึงเข่งไปเลยเหมือนกับปาราชิกนั่นแหละ นะ อธิบายหรือว่าบัญญัติปิดกั้นประตูไม่ให้มีส่วนเหลือเลย เคร่งมากอย่างเงี้ย ตอนนี้ หย่อนได้อย่างพวกเป็นพระบัญญัติธรรมดาเป็นสิกขาบทไม่เป็นอกุศลไม่เป็นบาปเนี่ยก็จะสามารถ ก็เลย ลดลงได้นะครับ ต่อมาพระอานนท์ ได้เก็บ จีวรที่เกินมาจีวรที่เกินก็คือหมายว่า พื้นชุดที่หนึ่งเราอธิษฐานใช้ไว้แล้วชุดที่สองเนี่ยเรียกว่าเป็นชุดที่เกินมา ภาษาบาลีก็เรียกว่าอติเรกะ อติเลกจีวรคือจีวรที่เกินมา จากพื้นที่เราใช้อยู่ประจำหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือจีวรที่ยังไม่ได้อธิษฐาน จีวรที่ยังไม่ได้อธิษฐานก็จะเรียกว่าอติเรกจีวรอติเรกจีวรครับ พระอานนท์ได้เก็บผ้าอดิเรกจีวรไว้เพื่อจะ ถวายพระสารีบุตรครับ นะแต่ว่าพระสารีบุตรเนี่ยท่านอยู่ที่เมืองสาเกต ในเรื่องเนี้ย นะเหตุเกิดจีวรเนี่ยอยู่ที่เปสาลีแต่ว่าพระสารีบุตรไม่ได้อยู่คนละเมืองแต่ว่าผ้าเกิดขึ้นกับพระอานนท์พระอานนท์ก็เลยจะเก็บไว้ถวายพระสารีบุตร นะ ท่านพระอานนท์ก็มีความปริวิตกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บัญญัติว่าภิกษุไม่พึงครองหรือว่าไม่พึงทรง ไม่พึงเป็นเจ้าของอติเรกจีวรไว้นะไม่พึงเก็บอติเรกจีวร นะถ้าเก็บก็จะเป็นอาบัติเลยทีนี้ อติเรกจีวรมันเกิดขึ้นแก่เรามีโยมมาถวายเราได้มา แต่เก็บไว้ก็ไม่ได้ทำยังไงดีเนาะนี่ เก็บไว้ก็จะมีอาบัติ เราก็อยากจะ รับไว้เพื่อจะถวายพระสารีบุตร ก็เลย ก็ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าไปสอบถามไปถามดู พระเจ้าก็เลยตรัสถามว่า อานนท์ยังอีกนานเท่าไหร่สารีบุตรจึงกลับมา พระอานนท์ก็ทูลว่า จะกลับมาภายใน9วันหรือ10วันก็จริงๆกลับมา10วันนะพระสารีบุตรจะไปไหน ไม่ไกลพระพุทธเจ้านะครับ ไม่เกิน10วันครับ ไม่เกิน10วันท่านจะมาหาพระพุทธเจ้านะ พระอานนท์ก็เลยบอกว่าอีก10วันท่านจะกลับมา พระพุทธเจ้าก็เลยอนุญาตพิเศษอีกขึ้นมาว่า จีวรสำเร็จแล้วกฐินเดาะเสียนแล้วภิกษุทรงอติเรกจีวรไว้ได้10วันเป็นอย่างยิ่งเมื่อล่วงการกำหนดนั้นไปเป็นนิสกิยปาจิตตี อนุญาตหย่อนลงมาอีกว่าถ้าอย่างนั้น ให้ภิกษุรับไว้ ได้นะรับไว้ได้แต่ก็ไม่เกิน10วันนะ สมมติว่า10วันพระสารีบุตรกลับมาพอดีนะลดหย่อนดังนี้นะครับ จะอธิบายเฉพาะว่า ได้จีวรมาใหม่ ต้อง อธิษฐานไว้ถ้าจะใช้ก็พินทุด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้านุ่งก็คือสบงผ้าห่ม จีวรเนี่ยเรียกว่าอุตราสงหรือสังฆาติหรือผ้าที่มีความใหญ่นะ สมัยก่อนมีมาตราวัดอยู่ที่25 50นะฮะ25 50 เซนเนี่ยความกว้างใหญ่เนี่ยได้ผ้ามา เล็กกว่านั้นไม่เป็นไรเล็กกว่า25 50ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าใหญ่25 50เป็นเบื้องต้นแล้วใหญ่กว่านั้น ผ้าที่ได้มานั้นเนี่ย ต้องทำการอธิษฐานไว้ ผ้าขนหนูผ้าอะไรก็แล้วแต่ นะซึ่งมันใหญ่ เรียกว่าได้ประมาณ25 50นะผ้านั้นต้องอธิษฐานไว้ ไม่ได้พูดถึงว่า จีวรไตรจีวรนะ มันจะมีอย่างนี้ คำว่าจีวรเนี่ยเป็นชื่อทั่วไปของผ้า นะเป็นชื่อทั่วไปของผ้าจะได้ผ้า ชนิดอะไรมาแต่ตัดหรือไม่ตัดผ้าเหล่านั้นก็เรียกว่าผ้าจีวร นะครับจีวรเพราะเราก็เลยเรียกง่ายๆกัน เรียกว่าตรงนี้มันมีชื่อของมัน เรียกว่าอุตราสงฆ์แต่เราก็เรียกว่าจีวร อย่างเนี้ยผ้าห่มเรียกว่าจีวรแต่อันนี้ทำไมไม่เรียกว่าผ้านุ่งทำไมไม่เรียกว่าจีวรเหมือนกัน ก็เรียก ว่าสบง จริงๆทั้งสามผืนเนี่ยก็มีชื่อเรียกของเขา แต่ว่าชื่อโดยสามัญเนี่ย เขาชื่อว่าจีวร จะได้ ไปภิกษุไปแสวงหาผ้าบางสกุล นะผ้าบางสกุลนั้นได้มาก็เรียกว่าผ้าจีวรเหมือนกัน เรียกว่าไปแสวงหาจีวร ยังไม่ต้องตัดเย็บย้อมอะไรผ้านั้นก็เป็นเรียกว่าจีวรเหมือนกันทีนี้ถ้าได้จีวรมาก็ เก็บไว้ได้อย่างยิ่ง10 วันนะ อย่าปล่อยให้อรุณที่11ขึ้น ถ้าอรุณที่11ขึ้นก็จะเป็นอาบัติต้องเอาผ้านั้นไปสละท่ามกลางสงฆ์ก็ได้ ทั้งท่ามกลางคณะก็ได้ หรือว่าเอามาสละแก่บุคคลคนเดียวแล้วก็แสดงอาบัติ นะครับวิธีทำก็คือ ถ้าได้ไตรจีวรมาไตรหนึ่งแล้วปล่อยให้ล่วงเลยราตรีที่11ไป นะแล้วก็ทราบว่าโอ้มันเลย10 วันเลย10 วันไปแล้วแล้วก็ไม่ได้อธิษฐานด้วย เราเป็นอาบัติแล้วเราเป็นอาบัติปาจิตตีต้องมีการเสียสละก็นำผ้าเนี่ย ไปหา ภิกษุรูปหนึ่งนะครับจริงๆมันเสียสละได้สามแบบ เสียสละแก่สงฆ์เสียสละแก่คณะ สงฆ์ก็คือเสียรูปขึ้นไปคณะก็คือ3รูปลงมา3รูปนะ3รูป นะครับ แล้วก็1รูปก็คือ ถ้า1รูปก็จะง่ายนะแล้วก็หอบจีวรไปเลยอาจารย์ครับ ผ้าของผมล่วงเลยราตรี10 ราตรีเป็นอาบัตินิสกิยะ เป็นอาบัตินิสกิยะปาจิตตี ผมขอสละผ้านั้นแก่อาจารย์ครับก็ยกให้ท่านปุ๊บนะแล้วก็ผมขอแสดงอาบัติปาจิตตีด้วยครับ เพราะว่าเราสละแล้ว คำพูดเนี่ยเป็นการสละแล้ว แล้วก็อาบัติปาจิตตีก็ยังไม่หลุดนะต้องแสดงอาบัติปาจิตตีพอแสดงอาบัติปาจิตตีเสร็จปุ๊บ ภิกษุผู้รับจีวร ก็ต้องรู้ว่าการเสียสละจีวรเนี่ยไม่ใช่ยกให้เลย เป็นการนำมาเสียสละเป็นวินัยกรรมเฉยๆไม่ใช่ยกให้อาจารย์เอาไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่ นะพอแสดงอาบัติเสร็จ อาจารย์หรือเพื่อนภิกษุของเราก็ต้องคืนให้ ด้วยพูดว่าผ้านี้ ผมคืนให้แก่ท่านท่านก็เอาไปอธิษฐานใช้ ตามสมควรตามเหตุตามปัจจัยนะผมคืนจีวรให้ท่านครับปุ๊บ พอเราได้รับคืนมาแล้วก็เอาไป อธิษฐานละต้องรีบอธิษฐานละได้รับมาก็ต้องรีบอธิษฐานเดี๋ยวก็เป็นอาบัติอีก ถ้าเอาไปแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ห้องเหมือนเดิมเลย10 วันอีกก็มาต้องเอาหอบมาอีกมาอธิษฐานอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยพอได้มาก็ต้องอธิษฐานไว้เลยนี่นะครับ วิธีทำนะ นี่ข้อที่1นะครับข้อที่2ล่ะ มันมีความที่ไม่เป็นอาบัติก็มีนะ อย่างภายเราใช้ ภายใน10วันเนี่ยภิกษุจะใช้สอยไปเลยแต่ว่า วันที่10ก็ต้องอธิษฐานไว้อย่างที่ได้อธิบายไปแล้ว หรือว่าภิกษุเอาไปวิกัปไว้ เอาไปวิกัปก็คือทำให้เป็นเขาแปลว่าทำให้เป็นสองเจ้าของ นะ มีอธิบายอีกแล้วยาวอีกแล้วเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ หรือว่าเราได้จีวรมาเราสละให้ภิกษุอื่น อย่างนี้มันก็พ้นจากความเป็นของเราแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบ หรือว่าจีวรหาย มีคนมาลักขโมยไปอันนั้นก็ไม่ต้องห่วงขโมยก็ขโมยไปเลย คนที่ขโมยไปก็เป็นบาปแต่ว่าเราก็ไม่เป็นอาบัติในข้อนี้ หรือว่าจีวรฉิบหายจีวรฉิบหายก็คือถูก หนูกัด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรียกว่าจีวรฉิบหาย ถูกไฟไหม้ไฟไหม้ไปเลยไหม้หมดไปเลยหรือว่าไหม้ส่วน ไหม้โดยมากใช้ไม่ได้อันนี้เรียกว่าก็หมดจากความเยื่อใยก็เราก็ไม่ต้องอธิษฐาน นะ หรือว่าถูกโจรชิงเอาไป นี้ครับก็ไม่เป็นอาบัติ หรือภิกษุมาถือวิสาสะของเราไปอันก็พ้นจากความเป็นของเราไปนั้นก็ไม่มีอาบัตินะครับภิกษุบ้า มาเอาไป เราเป็นบ้า ได้รับจีวรมาเนี่ย วันนั้นวันต่อมาเป็นบ้าอีกนะเป็นบ้าภิกษุนั้นก็ไม่เป็นอาบัตินะครับภิกษุบ้าไม่เป็นอาบัติ นะครับ หรือว่าภิกษุผู้ต้นเรื่อง นะภิกษุผู้ต้นเรื่องก็คือไม่เป็นอาบัติ นะ